สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รวบรัดตัดความนะครับ และในวันนี้เราจะมาต่อกันที่เนื้อเรื่องของ Tressie นะครับ ใน quest ที่มีชื่อว่า Barn Storming นะครับ เริ่มต้นมาเนี่ย Tressie ก็จะวิทยุมาหาเรานะครับ และบอกว่าอยากจะให้ไปช่วยอะไรหน่อยนึง พอดีมีเรื่องบางอย่างที่ต้องทำสถานที่นัดพบนะครับก็คือ ร้านขายผลไม้ข้างทางนอกเมืองมาแชลนะครับ พอไปถึงนะครับ Tressie ก็จะบอกว่า พอดีเนี่ยตัวเธอเคยทิ้งของสำคัญสำคัญไว้ที่โรงนา ใกล้ๆนี้แหละไม่ไกลหรอก อยากจะไปเก็บอยู่เหมือนกันแต่ว่าไปคนเดียวเนี่ยมันอันตราย มาช่วยหน่อยได้ไหมอ่ะก็ตามนั้นนะครับ เป็นหน้าที่ขี้ข้าอย่างเราอีกแล้วนะครับ ที่ต้องออกไปทำ quest ให้กับ NPC นะฮะ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราสามารถถามเธอได้ว่า ให้ไปเก็บอะไรเล่าเพิ่มได้ไหมเนี่ย Tressie เนี่ยก็จะเล่านะครับ และบอกว่าในช่วงที่โลกเกิดการระบาดเกิดขึ้น พวกทหารเนี่ยก็ได้เข้ามาเคลียร์พื้นที่ และกวาดต้อนคนที่มีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ไปเยอะมาก พวกทหารเองเนี่ยก็ต้องการคนที่มีความรู้ทางด้านโมเลกุลของพืชไปอีกด้วยนะครับ และตัว Tressie เนี่ยก็ดันมาอยู่ที่นี่ในช่วงเวลาที่เกิดเรื่องขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวเธอเนี่ยลงพื้นที่ทำงานวิจัยภาคสนามอยู่ พวกทหารเนี่ยก็เลยมาพาตัวเธอไปนะครับ และก็ไม่ได้มีเวลาเก็บของเลย พอ Tressie เล่าเสร็จนะครับ ก็ให้ตอบตกลงไปแล้วก็เดินทางสู่โรงนาใกล้ๆนั่นเองนะครับ พอไปถึงเนี่ยเราจะเห็นว่าโรงนามันกลายเป็นพื้นที่ infestation ไปแล้วนะครับ เหมือนเดิมเนาะเคลียร์ให้หมดนะครับ แล้วก็ loot ให้หมดนะครับ พอค้นหาเจอเนี่ยเราจะพบกับรูปถ่ายของครอบครัว Tressie นะครับนำรูปนี้ไปให้ Tressie และเธอก็จะเล่าว่า ฉันเนี่ยจำได้ว่าให้ Theo Hector เป็นคนถ่าย เพราะว่าลูกพี่ลูกน้องคนโตที่ชื่อว่ารูเบนเนี่ยกำลังจะย้ายเข้ามหาลัยแล้ว ทางครอบครัวเนี่ยภูมิใจมากๆ เสร็จปั๊บนะครับ เธอก็จะขอบคุณเราแล้วก็ขอให้พากลับบ้านนั่นเองนะ ในระหว่างทางกลับบ้านเนี่ย Tressie ก็จะเล่าด้วยนะครับว่าเธอมี passion ในการทำงานยังไงนะ เธอจะระบุว่าก่อนที่เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ผู้คนที่ทำงานด้านการเกษตรเนี่ยก็ใช้ชีวิตยากอยู่แล้ว หลายๆครัวเรือนอาจได้ผลผลิตต่อปีที่ไม่คุ้มเสีย จนสุดท้ายเนี่ยก็เสียทุกอย่างให้กับธนาคารไปนั่นเอง ตัวเธอเนี่ยได้เข้าเรียนมหาลัยทางด้านนี้โดยเฉพาะ เพราะว่าอยากจะหาทางเพิ่มผลผลิตและเพิ่มคุณภาพ ให้มันสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ เธอเนี่ยไม่อยากเห็นฟาร์มที่ไหนต้องล้มเหลวอีกแล้วนะครับ พอฟังเสร็จนะครับ เราก็น่าจะขับรถมาถึงบ้านพอดีนะ และ Tressie นะครับก็จะเล่าเรื่องเพิ่มเติมตอนอยู่หน้าบ้านด้วยนะ เธอจะบอกว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเธอเคยคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษา และบอกว่าจะไม่ให้ฟาร์มที่ไหนต้อง fail อีกแล้ว แต่สุดท้ายเนี่ยความฝันนี้ก็พังลงเพราะว่าโลกชิบหายซะก่อน ยังไงก็ตามเรื่องที่เธอทำอยู่ตอนนี้เนี่ยมันดูท่าจะใกล้เป็นจริงแล้ว คุยเสร็จนะครับก็คือจบ quest เรียบร้อยแล้วนะ โอเคครับก็จบกันแล้วนะครับสำหรับ quest ที่ 2 ของ Tressie นะครับสำหรับใครนะครับที่สงสัยว่าทำไม Tressie ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับ Plague Wall ด้วย เพราะอะไรและมันเกี่ยวข้องกับการเกษตรที่เธอทำอยู่ตอนนี้เนี่ยตรงไหนนะครับ เดี๋ยว quest ต่อไปนะครับคืออีกหนึ่งตัวหลักสำคัญนะครับที่จะมาช่วยปะติดปะต่อทฤษฎีของคำว่า State of Decay นะครับ ฟังดีๆนะ ทฤษฎีของคำว่า State of Decay นะครับ เอาแหละเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ